สวัสดีค่ะ Health Connect ค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ไปดูภารกิจของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสค่ะ ทำงานคราวนี้นะคะ ทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะ เป็นการผลักดันการขับเคลื่อน และมีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจในเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือการทำอาหารปลอดภัยและยั่งยืน Healthy Diets for All ค่ะ ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ การได้กินอาหารที่ดีจะส่งผลต่อสุขภาพและช่วยป้องกันโรคสุขภาพแข็งแรง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส วางยุทธศาสตร์ การทำงานด้านอาหารเพื่อสุขภาวะ พัฒนาต้นแบบระบบห่วงโซ่อาหาร บูรณาการการทำงานระหว่างภาคีเครือข่าย เพื่อให้ผู้บริโภคเข้าถึงแหล่งอาหารปลอดภัยในครัวเรือน โรงเรียนและองค์กร โดยร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ Healthy Diets for All ขับเคลื่อนระบบอาหารเพื่อสุขภาพสู่การประชุมสุดยอดระดับผู้นำระบบอาหารโลก ยู เอ็น เอฟ เอส เอส สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี เอส ดอกเตอร์ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานกับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ และการเกษตรระหว่างประเทศ กล่าวในการประกาศความร่วมมือขับเคลื่อนระบบอาหารที่ยั่งยืน อิ่มและดี สองพันสามสิบ เพื่อต่อยอดพันธกิจและผลการดำเนินงานที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำระบบอาหารโลก ยู เอ็น Food Systems Summit สองพันยี่สิบเอ็ด ยู เอ็น เอฟ เอส เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าได้วางแนวทางในการปรับเปลี่ยนการจัดการระบบอาหารและเกษตรไปสู่ความยั่งยืน
อิ่มและดีนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ถ้วนหน้า สอง มีสุข สาม รักโลก สี่ ทั่วถึง และ ห้า ทุกเมื่อ ความหมายอยู่ในตัวเองชัดนะครับว่า ใน ห้า เรื่อง ห้า ข้อเนี่ยนะครับของ ยู เอ็น เอฟ เอส เอส นั้นนะครับได้ระบุถึงความยั่งยืนของอาหารอย่างไร แล้วก็การสื่อสารกับสังคมเพื่อให้รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับบริบทในเชิงพื้นที่ในเชิงประเทศ ในเชิงภูมิภาคและในเชิงโลกของโลกด้วย เพื่อที่จะสร้างความตระหนักไม่ให้เกิดความตระหนกต่อในเรื่องนี้
ว่าระบบอาหารสำคัญขนาดไหนต่อสุขภาพนะฮะสุขภาพเป็นคนบอกว่า ไม่เป็นโรคก็พอนะครับแต่ว่าเราสามารถแปลงพวกนี้นะครับเป็นตัวโรคและตัวเงินนะตัวโรคเนี่ยนะครับ มีโรคโรคหนึ่งฮะเรียก เอ็น ซี ดี โรคไม่ติดต่อเรื้อรังซึ่งอาหารเป็นส่วนสำคัญเนี่ยนะฮะ เป็นสาเหตุการเสียชีวิต สามในสี่ของคนไทยในปัจจุบันนะฮะวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้ได้นะฮะว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับอาหารที่ดีต่อสุขภาพก้าวต่อไปนะครับที่จะพัฒนาให้ระบบอาหารยั่งยืนนะครับแล้วก็จะช่วยฝ่าฟันอุปสรรคความท้าทายนี้นะครับ
ความมั่นคงทางอาหารต้องครอบคลุมทั้งการผลิตความปลอดภัยและการเข้าถึงของทุกคนอย่างเท่าเทียม การแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า ทำให้เห็นว่าระบบอาหารในแต่ละประเทศนั้นมีความเปราะบาง ในบางประเทศเกิดภาวะอาหารขาดแคลนอย่างเฉียบพลัน ไม่มีแรงงานเพียงพอที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต ระบบส่งออกอาหารต้องหยุด แม้แต่ในประเทศไทยก็เกิดปัญหานี้ด้วยเช่นเดียวกัน
เราพูดถึงห่วงโซ่การผลิต ห่วงโซ่อาหาร แต่คำว่า food system หรือระบบอาหาร คือคำเหมือนจะเป็นว่าเป็นคำใหม่นะครับ เพราะมันกว้างกว่าคำว่า ความมั่นคงอาหารหรือ food security ทำอย่างไรนะครับ ให้ระบบการผลิตอาหารและก็การบริโภคอาหารเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม สร้างความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำนะครับทำให้ทุกคนมีงานทำที่เหมาะสม การปรับเปลี่ยน การสร้างสมดุลใหม่ของระบบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะครับ แล้วก็บทบาทของภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ ภาคประชาสังคมที่จะร่วมมือกันในการทำงานครั้งนี้นะครับ
การปรับเปลี่ยนระบบอาหารสู่ระบบอาหารที่ยั่งยืนต้องเริ่มตั้งแต่ระดับพื้นที่สังคมและประเทศ เพื่อทำให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ที่สำคัญต้องส่งเสริมและผลักดันให้เกิดการพัฒนา ต้องมีวิธีการแนวทางในการทำการเกษตรที่มีมาตรฐาน และดีมีความปลอดภัย มี จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริโภค เกษตรกรยุคใหม่ หรือ Smart Farmer จะต้องมีนวัตกรรม หรือฐานข้อมูลต่างๆเข้ามาเสริม เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals สองพันสามสิบ เอส ดี จี เอส ทั้ง สิบเจ็ด ข้อภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเฉพาะด้านการยุติความหิวโหย ความมั่นคงทางอาหาร โภชนาการ และส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดนี้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันช่วยเหลือเกื้อกูล คำนึงถึงความเป็นมนุษย์ในความต้องการด้านอาหาร ส่งเสริมให้ชุมชนมีแหล่งผลิตอาหาร สามารถพึ่งพาตนเองในทุกภาวะวิกฤต ให้ชุมชนรู้จักบริหารและจัดการกระจายแลกเปลี่ยนอาหารจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำได้อย่างหลากหลายและสอดคล้อง ให้เหมาะสมกับบริบทชุมชน วิถีวัฒนธรรม และการดำรงชีวิต เป็นการทำงานที่ผลักดันให้ทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งอาหารได้ง่าย เท่าเทียมแล้วก็ปลอดภัยนะคะ Healthy Diets for All ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ